これにておしまい。挽回。水無月。
อ๋ออีปิงเลยเหรอ ตาย
มีปืนมีปืน ตายแล้ว
โอเค
ฮะ ฮะ
อ๋อ
ฮะ
กดผิด
กดไป มันมอง
เอ้าตัดลูกกระสุนใครวะ
หันมาละ
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยขึ้นรูปแล้วขึ้นรูปแล้ว
หมายถึงอะไรเนี่ย โหลดเสร็จแล้วเหรอ
มันรู้แล้วว่ามันโดน
ตายตาย
ตกอยู่หน้าบ้าน
ตายสองตายสอง
ใช่
มีแต่ป่า
บ้านมองทางร้านอาหารให้หน่อย
เฮ้ย
กูจะกดเมาส์กลางทำไมมันปิงไม่ได้ ตายโง่ไอ้เหี้ย Easy baby
มันภาพมันไม่เยอะเลยมันไม่ค่อยแหวกแนวแต่ละอย่าง มันไม่เหมือน G9 เราต้องไปเล่น G9
ไปไปไป
เกมไดโนเสาร์อ่ะทุกคนมันชื่อว่าเกมอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงหาใน TikTok ก่อน กดไลค์เยอะนะ ต้องใช้เทคนิคมันต้องใช้แค่
อ๋อ
ใช่ใช่อันนั้นแหละใช่
สองตัวเลย
มาทุกคนอย่ารีรอมายัง รอแล้วเนี่ย
เลด VPN
ตายหนึ่ง
กันอยู่ไหนอะ
บ้านลุง
ชื่อห้องดำๆนะ
ตายแล้ว ดับซัก
พอเพื่อน
เนี่ยมีคนยิง
โอ้ยผมโดนยิง ใครยิงผมวะ
ใครยิงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้องมีปืนป่ะ
ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่มันฝั่งสนาม
ไม่เห็น
มันแคนรีบมา
เฮ้ย
VC
แท็กซี่อยู่ไหนครับ
ที่อยู่ในดิสใหม่ดิสใหม่
เอาละมันเอาแล้วละ ไปทิ้งบ้าน
โอ้ยโซสงครามว่ะ อยู่หลังรถ
ไปดูสิ
ต้องอ้อมได้ปะ
มันจะเคมไงก่อนบ้านล็อก
ไปยัง
งอม
มันมาเยอะนะ
ตายปะตายปะ
ตายไปหนึ่งตัว
เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคน
ตาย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 
เรียบร้อยใครอ่ะ
VK
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันยังอยู่ปะ ผมวิ่งชาร์จ เข้าหลังมัน
มันเป็นตอนแหลกับเอสแน่นอนเลย
ยิงมาอีกที
นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่
ไอ้นี่แหละครับผม
เอามันเอาของมันมาเอาของมันกลับบ้านเลย ตัวในโบสถ์มีตัวหนึ่งนะ
ยังอยู่ปะ
ตายแล้วตาย
โอ้ผมตายผมตาย
ขาวเป๋เป๋ เดินออกขวาไปคุณตาเป๋
อ๋อขวาข้างหน้าผมนี่ปะ ขวานี่ปะ
ใช่ใช่
ขวาเนื้อน้ำตาลนี่
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
กดไปหนึ่งที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันมีอะไรผม
ยิงมันเป๋ไปอ่ะ
Where are you ตายแล้วตายแล้ว
เนี่ยหวยอ่ะรับลอตเตอรี่
เตียงมาอยู่นี่ครับคุณทาเบ็ด เฮ้ยของแม่งอยู่นี่เว้ยของเต็มเลย
ดีวายตายดีวายตาย
ได้ไปช่วยเก็บของเปล่า
ครับมา ไอ้เหี้ย
ผีเพียบเลย
คืออะไรโดนเตะตายอ่ะ
เออต่อยกูทีเดียวหลับเลย
น่าจะให้เพื่อนเรา
ไปเตียงอยู่นั่นแหละ
ตาย
ของเต็มเลย โอ้ยผีทุบเตียงก่อนทุบเตียงก่อน
เฮ้ยมันเกิดแล้ว
พีเคกับผม ปิดหมดเลย
ตายตายตาย
คนตายใกล้ๆผม
VAC ตาย VAC
กูตายกูตาย
ใช่ไม่น่าใช่บ้านหลังบ้านหลังน่าจะ
โอ้มันวิ่งผ่านมึงเห็นปะ
ตายเอฟเจอรี่ ตาย เปิดโปรยิงกบาลมึงเนี่ยแหละทำไม เอ้าลูกไม่ปืนไม่มีลูกไอ้บ้า มึงไม่มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
มันนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
สวัสดีจ้า
ไอ้สลิ
ไม่ได้ไปยิงมัน
หรอ
อาร์พีเคไปไหนวะ รถ
มันมีตัวอยู่บ้าน มันมีตัวอยู่บ้าน หัวแตก
แมนไปยิงใครน่ะ
ตายตายตาย
ยังไม่มาอีกเหรอ
ตู้ไหน ตายตาย มันมีข้างรูมองเห็นข้างรูนะ
ผมว่าเราต้องไข
มาแล้วนี่ไง
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตามผัวมาแล้ว
ย่อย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 เรียกวิ่งไปไหนอ่ะเขายิงกันอยู่ฝั่งนี้
อ้อม
โอ้ยตูดเลย
ใช่ค่ะ
คุณแม่บอกให้ไลฟ์ให้ดูหน่อย
ได้เลยไม่มีทีพี เอาทีพีไป
แม่งไม่ได้เล่น พอเดินตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ยสรุปกูโดนระเบิด
ใครเดินเหยียบระเบิดมาร้องเอื้อ
ตายสองเลยควาย
คนกระจายเลย กูจะได้แปะไว้เลย มันจะค่อยๆมัน alert แล้วก็เอารถไปจอดเลยแต่
เปิดประตูมันยิง
ใช่ใช่คุณนั่งนอนรอเลยเดี๋ยวมันเปิดเพราะว่าผมต้องไปที่รถ
ที่หายสังคม ขอโทษสังคมครับ ผมไปเกิดไม่ได้แล้ว
มีมาเชเต้อีกตัวนะ
ตรงรถเรา น่าจะจากบ้านมัน รีวายอยู่แถวผม ลานโล่ง
ลานโล่งตรง
บ้าน
ฝั่งพี่หมูเลยครับฝั่งที่ตาย ฝั่งที่เราเล่นกัน
ปืนโหดคือปืนโหดคือ ฮะเจออะไรนะพี่
ดีวายตายดีวายตาย
มันแอบพุ่มอยู่
มันอยู่ในพุ่ม
พุ่มไม้เนี่ย
ถึงจะไม่ค่อยมีพุ่มแถว
โอ้แม่งซ้อน
เพลงนี้อยู่ไหนวะ
ผมมีบัตรด้วย ลาก่อน
เพลงนี้อยู่ไหนวะ
ลาก่อน
3 3 3
เพราะว่าผมต้องไป
โอ้โหสามตัว เขาอะ
ครับ
ดูแคมป์
ตีกันอยู่
นี่จะไปเป็นไดโนเสาร์กับพี่สันละ
ABAC โดนผมยิงตาย บักโง่
โดนไม่โดนโดนลอง
ไหนตกใจ
เสียงเพลง
แน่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 
ชวนเล่น
อ๋ออีปีกเลยเหรอ ตายตาย
ตาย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  ตาย แล้วทำไมเอ้าทำไมแมปไม่โหลดวะ
เน้นความเร็วผมเน้นความเร็ว
เหี้ยเน็ต
ตัวที่6
ไอ้เหี้ยแมปไม่โหลดเฉยเลย
มีปืนไหมฮะ
ฮะ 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 เจอคนละ ฝั่งรั้วฝั่งรั้วโรงอาหารหน้าโรงอาหาร เจซูเปอร์
จะผม
สนุก สนุก ยิงได้เลยยิงได้เลย
เอาดีเอาดี
เอาเลยครับ
ยิงได้เลยยิงได้เลย
มันเดือดหัวมันออก
บอกว่ามาเลยปืนมันสั่งได้
ไหนไม่ไกล
เห็นแล้วเหรอตอนนี้มันอยู่ตรงไหน
ตายแล้ว อุ้ยบาเล่ครับพีเคอุ้ยหลอมๆเด้อเนี่ย
คือละ คืออังกฤษ
วิ่งมาแล้วนะแก้ผ้านะใครนะ แก้ผ้าใคร นู่นตาย
ยิงแล้วพี่
ใครยิงบาเลตวะ
มันแกหรือเปล่า
อีอ่ะประมาณนี้อีอ่ะมีปืนมีปืน
กิน
โน่โน่วิ่ง ตายแล้วพีเค
อยู่ดิ
เฮ้ยเสาไฟใคร
นี่น่าจะมัน
ควาย
ไปเลย เป๋เป๋
อ่ะเป๋เป๋เป๋
เฮ้ยทำไมกระสุนผมเบ้เบ้เบ้วะ ตรงแล้วเว้ย
โปไหม
อุ้ย
ผมยิงไปลงต้นไม้แล้วลงต้นไม้แล้ว
ไดมันบ้าตาย
เฮ้ยเฮ้ย ไปยืนในพุ่มอ่ะยิงนะ JB โคเลซอน
วอลระเบิดแล้วนะ